สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอีกแล้วนะครับนายพนิษฐ์นันท์นะครับนะก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่นโหมดชิงชัยกิลนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมจะมาเล่นโหมดชิงชัยกิลนะครับแล้วผมก็มีทีมโบลอสแล้วนะครับไม่รู้ว่าเขาเริ่มสู้กันหรือยังเดี๋ยวเราลองเข้าสนามกันเลยนะครับ ไหนไหนไหนมาดูซิมาดูสนามอย่าบอกเลยว่าเขาซัดกันไปหมดเหรอโอ้โห กิลผม จบเจ้าโอ้โหซัดหมดเกลี้ยงเลยโรงงานพัสดุพัสดุ กิลผมนี่ซัดเกลี้ยงไม่เหลืออะไรเลยเหลือทีมนี้ไหมแต่ทีมนี้มันเป็นด่านหน้าผมให้คนอื่นตีแล้วกันมีมีลึกกว่านี้ไหม เฮ้ยเอาเฮ้ยอย่าบอกอ่าตรงนี้มันมีให้ตีอยู่แต่อันนี้อ่าอันนี้เป็นบ้านไงแล้วผมเจอตอไอ้ตรงเนี้ยผมต้องขอจัดซะหน่อยผมเริ่มมาผมก็ขอซัดเลยครับเราจะต้องตีบ้านก่อนเลยในเมื่อถ้าแบบโรงงานผลิตแต้มมันเต็มแล้วเราก็ซัดบ้านเลยแต่ไม่รู้ว่าผมจะเอาทีมไหนไปตีอันนี้เป็นทีมหลักใช่ไหมทีมสองทีมสามผมก็จัดไว้แบบพอที่ให้มันเล่นได้นะครับเดี๋ยวผมขอจัดตัวแป๊บนึงนะคิดในใจว่าถ้าเอาโซนิกไว้ด้านหลังก็ให้โบลอสอยู่ด้านหลังดีกว่ายังไงเด็กมันต้องโดนนั้นอยู่แล้ว เด็กมันต้อง buff อมตะไม่ใช่ buff กระหน่ำโอ้โหแล้วนี่ไงปักไปสามล้านห้านอนเลยนอนหลับเลยฝันดีเลยนี่ครับ เด็กเปิดอมตะไปเสร็จปุ๊บอ่ะแล้วโบลอสติดกระหน่ำกระหน่ำเสร็จปุ๊บแล้วโบลอสก็ยิงครับ บูมเรียบร้อยครับ หายวับไปกับตา คือพลังมันต่างกันเกินคือเราจะมาตีอย่างนี้มันก็คงจะสบายๆนะครับนะ เราลองซิมันมีอ่ะมันมีอีกทีมเจ็ดแสนเก้าแบบทีมแรกมันก็คงจะชิวมันก็คงจะแบบรังแกเกินไปเดี๋ยวเราขอดูพลังเจ็ดแสนเก้าหรออันนี้แบบพลังทีมสองผมสองล้านอ่ะแบบออกกุลิบ้าไปสาดกดดีกว่านะครับนะอันนี้เดี๋ยวคือไอทีมสามที่เก็บไว้รอแบบเจอแบบ สบายๆอย่างนี้ก่อนนะครับเอาทีมสองมาแล้วกุลิบ้าผมใส่แต่ความเร็วไงแล้วพ่นกรดไปก่อนหนึ่งทีทั้งทีมผมจะได้ตีแรงขึ้น ฝั่งโน้นโอ้โหมันแบบพลังมันห่างกันเกินอ่ะท่านผู้ชมเราก็ตบไปเลยครับชิวๆอาชุราคาบุโตะแบบไม่ใส่ของโอ้โหซัดไปหนึ่งแสนเต็มข้อเลยต่อยธรรมดาไปสองแสน ยิงครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยโกลเด้นบอลคีโตเคียวธรรมคิงเรียบร้อยครับนอน ฝันดีครับน้องตอนนี้ก็ สบายๆครับ โอเคโอ้โหฮะอย่าบอกว่ามันรีอ๋อมันรีด้วย อย่าบอกว่าศูนย์ใหญ่นี่คือตีเท่าไหร่ก็ได้หรอผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่คือมันขึ้นรูปกระโหลกเลขสามอ่ะคือเป็นครั้งแรกที่ผมตีไง มาในขอลองวัดกับเชิงวัดเชิงกับทีมหลักหน่อยสิ ไลฟ์สดเดี๋ยวผมเปิดก่อนแล้วฝั่งคอม้าโอ้โหแล้วเจอคอม้าด้วยนี่น่าจะเหนื่อยน่าดูแต่ไม่รู้ว่าถ้าพลังต่างกันมากจะเป็นยังไงแล้วจักรจักรพรรดิเด็ก รัวแขนกลไปเก้าแสนครับติดกระหน่ำแล้วบอลแล้วผมยิงปืนใหญ่ถล่มดาราโฮเซโฮโอ้โหสี่สิบเก้า มันจะ <laughs> ถึงว่าคอม้ามันจะมีเจมเยอะขนาดไหนแต่ถ้ามันพลังต่างกันเกินก็หลับครับหลับแบบนี้เป๊ะๆเลยนะครับนะ ไหนเหลือทีมอะไรเหลือแบบทีมลูกกระจอกนะผมน่าจะเอาอันนี้ออกไปนะครับนะสบายๆครับ ไหนลองสีไปพ่นกดไปเลยกุลิบาสลูก หนึ่งล้านชิวๆครับหายเกลี้ยง ทีนี้เราสู้มาแล้วไงคือ สบายๆครับ โอ้โหแล้วโดนไปด้วงซัดคือมันไม่ค่อยมีอะไรนะครับนะมันไม่ได้เจอตึงซะด้วยนะครับนะคือพวกตึงๆพวกกิวผมเขาก็ซัดไปหมดแล้วนะครับนะ โอเคจีนัทไปส่วนเราก็มีหน้าที่มาเก็บแต้มให้เขาเล็กๆน้อยๆนะครับนะ โอ้โหโอ้โหโดนกระบอกเหล็กมาเด้โอ้โหเขาแค่พันแปดอะไรมันจะสบายสบายบรือขนาดนั้น เออยิงเข้าไปโดนด้วงสะท้อนอีกตายตายเองอีกอ๋อยังยัง <laughs> ไอเราก็จะให้เขาสะท้อนตายอย่างเราเลยเออตรงนี้มันชิลแล้วท่านผู้ชมโอ้โหนี่ไง ไปลูกพ่ออาชูราคาบุโตะซัดไปเปี้ยงเดียวปรับหลับครับเรียบร้อย โอ้โหไอตรงนี้ถือว่าแบบเก็บแต้มชิวๆนะครับนะเหลืออีกทีมหนึ่งใช่ไหมต้องจำไม่ผิดมันได้มาสี่สิบทีมผมมันมีสี่หมื่นหนึ่งโอ้โหอะไรมันจะเยอะขนาดนั้นมาเอาทีมนี้ไปสู้ซะหน่อยนะครับนะทีมนี้ตัวแบกน่าจะหน้ากากหวานกับโบลอสนะครับนะโอ้ยกระบองเลยผมปั้นมาด้วยเนี่ยไม่รู้ผมไม่ได้ปั้นตั้งแต่แรกนะครับโอเคปะหน้ากากหวานผมล้วงต่อยเข้าไปก่อนเลยหนึ่งทีโป๊ะโบ๊ะแล้วก็โบ๊ะเข้าไปโบ๊ะโอ้โหกี่หมัดวะนั่นน่ะสองล้านห้าทำไมตอนตีบอสมันไม่ออกอย่างงี้บ้างวะ ตอนตีบอสโบลอสผมนี่คือแบบเป็นล้วงตัวด้านหลังนะแทนที่จะต่อยรีบๆให้ต่อยให้ตายแต่คือไม่ตายไงมันต่อยให้สองหมัดแล้วก็พอนะไม่มีอาวุธเฉพาะด้วยไม่ได้ต่อยสามหมัด แปดพันห้าเหมือนว่าผมแบบเหมือนเขาเอาบอทมาไว้ <laughs> เราจะพูดว่าบอทก็คงจะเกินไปเหมือนเขาเอาแบบไม่ได้เอาตึงๆมาเฝ้าฐานนะเน้นแบบพวกเฝ้าเฝ้าด้านหน้าแล้วด้านหน้าก็โดนเราขยำเรียบร้อยนะครับนะแตกหมดเปะเข้าไปเก้าแสนชิวๆล้วงเข้าไปโอ้โห ถือว่าแบบ เก็บแต้มชิวๆนะครับท่านผู้ชมไหนมามาดิมาดูซิผมจะหมดโควต้าตีหรือยังมันก็มันก็รีเรื่อยๆนะแสดงว่าไอ้ตรงหัวกะโหลกตรงนี้เลขคูณสี่นี่คือจำนวนที่มันโดนแตกพ่ายไปกี่รอบอันนี้คือน่าจะแตกพ่ายไปสี่รอบแล้วนะครับนะก็ได้สี่ร้อยอ่ามันรอบรอบอ่าตีแตกรอบหนึ่งมันจะได้คูณร้อยใช่ไหมผมว่าน่าจะได้ อืมแตกไปสี่รอบก็ได้สี่ได้สี่ร้อยแล้วนะครับนะไหนผมลองดูตรงนี้หน่อยอันดับวัสเอ่ออันดับโอ้โหอันดับวัสดุผมอยู่อันดับที่หกผมทำไปสองร้อย ก็ผมก็ถือว่าโอเคนะครับนะสองร้อยนี่คือก็ไม่ได้แย่เลยนะครับนะแต่คนอื่นเขาทำไปสี่ร้อยอันนี้เขาน่าจะกดเพชรนะเพราะถ้าเขาไม่กดเพชรหรือไม่ก็ถ้าเขาแบบอันนั้นแต้มไม่ไม่หรือไม่ก็เขาก็ยึดโรงงานนะแต่โรงงานวัสดุนี่คือมันไม่ได้นับเข้าอันนี้หรือเปล่าไม่ได้นับเข้าอันดับหรือเปล่ามันนับเข้าแต้มรวมของกิล ก็ผมตีไปหมดโควต้าแล้วเราตัดไปดูสิครับว่าตอนตอนใกล้จะจบเนี่ยเราจะได้แต้มเท่าไหร่นะครับ
Two thousand years later.
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราตัดมาเป็นเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับนะก็มาดูชิงชัยกิลซิว่าผลการแข่งขันนี้มันเป็นยังไงชนะครับโอ้โหชนะแต้มเท่าไหร่แปดหมื่นสามต่อสี่พัน โอ้โหมันจะ มันจะยับยูยีเลยขนาดนั้นจำนวนครั้งที่ทำลายที่ตั้งคือสิบสี่ครั้งนะครับนะครั้งที่แพ้จำนวนของสมาชิก อันนี้ผมไม่รู้นะครั้งแพ้โจมตีของสมาชิก อันนี้เขาไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นแต้มอะไรนะแต่น่าจะเป็นแบบจำนวนการยึดของอันนั้นละมั้งของโรงงานละมั้งนะครับ ครั้งจำนวนตีของสมาชิกก็คือตีไปทั้งหมดแปดสิบเจ็ดรอบฝั่งนู้นไม่ตีเลยนะครับนะดูเหมือนว่าน่าจะเป็นแบบ กิวล้างนะครับนะซึ่งกิวจบเจ้าเดี๋ยวพาไปดูกิวผมกันคนมันไม่ใช่กิวผมนะมันเป็นกิวของคนอื่นที่ผมอาศัยอยู่แต่แบบผม active ไงผม active เยอะสุดไงคือผมแบบขยันสุดแล้วในนี้อ่ะเออไม่มีใครแบบจะขยันเทียบผมเลย โอ้โหสุรเชษฐ์คุณพี่สุรเชษฐ์กี่ล้านเนี่ยสิบเก้าล้านอันนี้น่าจะแบบ ติด top แน่ๆนะครับโอ้โห top สี่เป็นไงเขามีทั้งคิงเขามีทั้งโบลอสเลยเหรอเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมลองดูนะ ดูความ แบบเก่งโกงของคิงนะครับนะดูโอ้โหเป็นไงบวกเลือดมาอย่างเยอะเดี๋ยวรอมัน ulti นะครับอันนี้คือมันอาจจะยังไม่เยอะมาก โอ้โหต่อยต่อยอือหืออือหือโซนิกผมหลับไง ต่อยแบบสิบสามโอ้โหโดนปืนใหญ่เรียบร้อยครับสี่สิบสี่ล้านนอนดิ้นหมด นี่เขายังไม่ทันโอ้โห มีคิงมาอีก นี่อย่าบอกนะว่าเป็นแค่แบบไล่โจมตีเฉยๆอะเนี่ยดูดิแบบเลือดมาเพิ่มมาเป็นสิบสองล้านนะเออผมผมพอผมพอก่อนก่อนที่ผมจะแบบดูกระโปงไปมากกว่านี้ <laughs> ก่อนที่ผมจะดูกากไปมากกว่านี้นะครับนะคือปกติก็กากอยู่แล้วนะครับนะอันนี้คือผมอะยังไม่ได้ตีบอสกิลเลยเดี๋ยววันนี้จะลองมาตีบอสกิลกันอย่างที่ผมบอกไปนะครับนะคือไอตอนหน้ากากหวานมันต่อยเนี่ยแม่งต่อยแบบต่อยคนนี่คือต่อยออกเยอะจริงๆแต่พอต่อยบอสนี่คือต่อยออกไม่เยอะนะครับนะทีมที่ผมจัดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเอาฟินิกมารับตีนบอสนะครับนะคือ ไอตัวบอสโบลอสเนี่ยมันเป็นร่างแรกใช่ไหมมันจะมีตัวลูกกระจอกเนี่ยสามตัวอยู่ด้านหลังนะครับนะซึ่งผมก็เอาไอตัวเนี้ยไปล้วงให้ตายก่อนแล้วก็ให้กาโร่ในตีธรรมดากับโบลอสนี่ก็ก็ผมก็ให้มันแบบ ulti ไปก่อนนะถ้าสมมติว่าถ้าตอนที่มันยังมีลูกน้องอยู่นะครับนะ ผมให้เด็กติ้มจิ้มธรรมดาครับไม่ให้เด็ก ulti เพราะว่ามันจะเปลืองนะครับเนี่ยผมจิ้มไปสามล้านสี่มันยังไม่ตายนะแต่มันครึ่งหลอดนะครับนะโอเคติดกระหน่ำไปสวยปืนใหญ่ทำลายล้างบูนเรียบร้อยครับ โอ้โหมันมันมันก็เหมือนจะเจ็บนะแต่มันก็ไม่เจ็บนะเออโอเคได้อยู่แล้วผมให้หน้ากากหวานซ้ำไปเลยตัวเดียวตายไหมสองสาม แค่สามเองเหรอขอมากขอแบบขอเต็มสูบเลยได้ไหมขอแบบขอสามขอเอ้ยไม่ใช่ดิขอสามขอสามเลยขอขอห้าเลยได้ปะ เออฝังไปฝังตัวเดิมๆเอาให้ตายคีมิวสกัดตายละ ป่ะดูซิว่าเราจะได้เริ่มตีโบลอนแต่ตอน turn ไหน ปายิงเข้าไป ตอนนี้อาจจะใกล้ตายแล้วโอเคใกล้ตายละ กาโร่ผมสับไปหกแสนแต่ผมว่าถ้าปั้นบีดคิงไม่น่าจะได้ฟันฟรีกว่านี้นะครับนะกาโร่มันแค่แบบแจกกระดูกหักสีทองนะครับซึ่งผมอะอยากจะจัดความเร็วให้หน้ากากหวานอะไปตีเนี่ยไปตีกระดูกหักสีทองตรงนี้แต่ฟินิกแมนแม่งเร็วเกินนะครับนะผมน่าจะต้องไปลดความเร็วลง เออเดินมาเลย หรือไม่ก็แบบเพิ่มความเร็วหน้ากากหวานแต่ถ้าเพิ่มความเร็วหน้ากากหวานแม่งก็ต่อยเบาลงอีกอันนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะโอเคหลับไปแล้วหนึ่งตัว จากพระเด็กไป เหลือใครอีกเหลือโบลอสยิงเข้าไปโฮเซโฮโคโฮ กูริบ้ามยังไม่หลับอีกเลยอะไรมันจะตายยากตายเย็นขนาดนั้น แล้วหน้ากากหวานผมก็ต้องเสีย turn ฟรีดิโอ้โหจบละไม่เป็นไรครับเราปล่อยให้มันตีธรรมดาดูโอ้โหตีแบบตีติดกระดูกหักหกแสนนะเสียดายนะครับอืมอืมรอบที่สามกว่าจะได้ตี ไปเตะเข้าไปแต่นี่คือผมว่ามันก็ได้ตีแบบค่อนข้างเยอะเพราะว่าฝั่งไอ้โบลอสเนี่ยมันตีเป็นลายเดี่ยวนะมันตีฟินิกยังไงก็กว่าจะตายก็นานโขอยู่แล้วนะครับนะก็เอาตัวแบบ damage มาเยอะๆนะครับรี damage ให้เยอะๆ เฮ้ยโอ้โหปืนใหญ่ ยิงรายเดียวจะเป็นไงวะ เท่าไหร่วะเนี่ยสองล้านห้าโอ้โหก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับนะแต่ก็แต่ก็แบบถ้าจะเทียบกับ ulti ก็คือก็แรงอยู่ดีนะครับนะพูดอะไรของกูเนี่ยไปหกแสนโอ้โหพอพอข้ามเลยข้ามเลย ข้ามเลยแบบ damage โอ้โหแต่ประวัติสูงสุดนะแต่ new มันมันแบบมัน new record เพราะว่าเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้คือ damage เขาตีเยอะนะครับคือปกติเวลาผมตีบอสอะผมจะตีช่วงเช้าๆท่านผู้ชมแล้วอันเนี้ยคือผมมาตีช่วงกลางคืนไงเพราะว่าเขาอันเนี้ยกดไอ้ไล่ไล่แบบพวกตัวพวกเนี้ยกันหมดแล้วนะครับนะในกิวของเขาไล่กันเกือบทุกคนละมันเลยเพิ่ม damage มาเป็นประมาณ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับนะก็บอกเลยว่าที่ผมจะได้ อ่าสถิติใหม่มันก็คงไม่แปลกนะครับนะผมอยู่อันดับไหนเนี่ยอันดับสิบสี่เลยอ่ะท้ายสุดเลยก็ตีครั้งเดียวก็ไม่แปลกหรอกนะครับนะถึงจะตีสามรอบก็ไม่ได้สี่ร้อยล้านอยู่ดีนะครับเดี๋ยวลองดู ผมเอาโอเคเอานี้แหละนะครับนะไอตัวลินไอไอตัวผู้หญิงตัวนี้น้องหมวยแล้วก็สมายแมนนี่คือผมเอามาลองทดสอบทีม พี วี พี นะไม่รู้ว่าจะได้ลงคลิปเมื่อไหร่นะครับนะผมลองทดสอบดูว่า ถ้าเอาสมายแมนกับไอตัวน้องลิลลี่อะไรเนี่ยไปนะครับนะคือไม่ใช่ลิลลี่สิมันชื่ออะไรลืมแล้วนะครับนะเอาไปแบบเพิ่มหลอดเลือดสีขาวคือมันก็ดีนะครับนะมันจะได้เพิ่มเยอะนะครับแต่ก็คือ damage ของทีมมันก็จะตกลงนะครับนะ โอเคตรงนี้ผมก็กดกดข้ามเลยแล้วกันเรามาดูซิว่าสถิติเปลี่ยนไหมเอ้ยแปดสิบแปดว่ะเฮ้ยมันมัน up ขึ้นเรื่อยๆเลยอะ แต่เท่าไหร่แล้วเนี่ย มันก็ยังอันดับโหลอยู่ดี <laughs> คือผมบอกแล้วว่าตีสองรอบก็ไม่ได้สี่ร้อยล้านอยู่ดีเดี๋ยวผมขอดูทีมนี้ก่อน ทีนี้มันเจ็ดโอ้โหเจ็ดล้าน ปฏิโทตั้งทีมมีไอตัวนี้ไงมีตัวบาคุซันเป็นแบบเดี๋ยวผมขอดูบาคุซันนะไหนนอไหนนอ อ่ะโอ้โหดูของโจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ให้ทีความเร็วโจมตีโอ้โห คือออฟมันดีเกิน แบบ ไอตัวนี้เขาน่าจะเอามา buff นะครับนะไม่ไม่น่าแบบไม่น่าไม่ได้ใช้เป็นตัวดังอะไรเฮ้ยเขามี YouTube ด้วยเขามี YouTube ด้วย <laughs> ผมต้องไปผมต้องไปนั่งดูช่องเขาหน่อยละ <laughs> โอเคโอเคอยู่กิวเดียวกันซะด้วยโอเคครับถ้าแบบถ้าเขาผ่านมาดูช่องผมก็อย่าลืมทักทายผมได้นะครับนะแบบด้วยการแบบอัดคลิปกระทืบผมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับนะผมไม่ถือไป ไหนดูสิ โบลอสโอ้โหมันเออผมผมไม่ไม่ดูรอดูแบบ damage ดีกว่านะว่าจะไปถึงแปดสิบเก้าไหมอาชาแวบเอ้ยเก้าสิบโอ้โหมันมันแบบมันเหนือความคาดหมายเมื่อเหนือความคาดหมายเฮ้ถูกแล้วอะไร จบละนะครับอันดับผมก็ยังโหลยโทษอยู่ดีนะครับนะสองร้อยหกสิบหกล้านคือเขาตีอะไรกันได้เยอะแยะกันขนาดนั้นว่าเขาเอาตัวอะไรตีกันวะ <laughs> ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะผมน่าจะต้องไปปั้นมาแล้วแต่คือผมก็คงแบบเก็บตั๋วเก็บเพชรคือถึงจะบอกว่าเก็บเพชรนะครับแต่เนี่ยเพชรผมก็ยัง หนึ่งพัน มาหลายคลิปนะนะครับนะคือแม่งไม่กระดิกสักทีเพราะว่าผมใช้เรื่อยๆเลยผมใช้เอามาลองปั้นไอตัวสองตัวนี้แหละนะครับนะไอตัวเนี่ยมันชื่ออะไรเนี่ยลินลินเออปั้นลินลินกับไอ้สมายแมนนะครับมาทดสอบทีมนะครับแต่คือมันยังไม่ลงตัวผมก็เลยยังไม่เล่นยังไม่ยังไม่ได้เอามาอัดคลิปให้ชมเล่นนะครับนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ see you again next video นะครับสวัสดีครับ